สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักคนโสด Random EP ที่ 59 แล้วนะคะ หัวข้อนี้สำหรับคนโสด คนมีคนคุยก็สามารถเช็คพลังงานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy ไปพร้อมๆกันนะ สำหรับท่านใดสนใจหินมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคลสวยๆ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป สนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมินนะคะ อ่านไพ่ส่วนตัวก็ติดต่อแอดมิน แล้วก็อาจารย์ซันต้องขออภัยนะ ถ้าบางทีสไตล์การอ่านของอาจารย์อาจจะไม่ตรงจริตใครนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีอ้อมๆบ้างอะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกดวงเสียใจเนาะ ไม่อยากให้รู้สึกกังวลใจ แต่นับจากนี้ไม่ออมมือนะ ถ้าอยากให้เจาะลึก หรือถ้าอยากให้อาจารย์ซันเป็นสไตล์นั้นน่ะ ก็บอกกันได้นะคะ ท่านใดที่รู้สึกว่าอยากได้แบบสะใจสาย dark ก็ลองว่ากันมา แต่ว่าสไตล์อาจารย์ซันอะ โดยมากถ้าเห็นอะไรที่มันรู้สึกหรือว่าอันตรายอะ จะบอกวิถีทางแก้ให้มากกว่าที่จะพูดให้กังวลใจ มันก็เลยอาจจะรู้สึกเหมือนกับ ไม่ค่อยเจาะลึก ไม่ค่อยไอ้นู่นไม่ค่อยไอ้นี่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ <coughs> ครั้งต่อไปก็ไม่ออมมือนะ เอาละ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ แล้วแต่ตามสะดวกนะ เอาที่รู้สึกสบายใจกันนะ อีกไม่นานอาจารย์สันก็จะปิดรับแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้ก็รอแต่ครอบครัวเราที่ยังไม่ทราบที่เป็นแฟนคลับกันเหนียวแน่นจริงๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy ความรักคนโสดกันเลยนะคะ EP ที่ 59 นะคะ มาเช็คพลังงานกันหน่อย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณที่ support channel เรา คนนี้คนโสด ความรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ถ้าใครรอคนเก่าตัดทิ้งไปได้เลย คนเก่าไม่มีเข้ามานะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้มองหาสิ่งใหม่ๆ มองหาหนทางใหม่ๆ แล้วคุณจะได้พบเจอความรักของคุณหนนี้ นั่นหมายความว่าคนโสดคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณเนี่ย เป็น New Love Energy เข้ามาหนนี้ค่ะ จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขสุขสบายนะคะ เพราะว่าพลังงานของ Abundance มันขึ้น คุณก็จะมีความสุข ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงการที่เราได้เจอความรักที่ดี เราก็มีความสุขสุขทั้งสบายกายสบายใจ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ นี่ไพ่ออกมาบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอคนที่ จะเข้ามาสานสัมพันธ์พร้อมที่จะทำทุกอย่างเหมือนเป็นทีมเวิร์ก ซึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้ก็จะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณอย่างแน่นอนนะ ไพ่ทีมเวิร์กมันขึ้นนะคะ พลังงานด้านหลังสำรับนะ ออกมาบอกว่ามันอาจจะมีการจะต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็สอดคล้องกันนะคะ ว่าในบางครั้งบางคราว คุณที่พบเจอคลิปนี้ หลายๆท่านคุณก็อาจจะต้องมีตัวเลือกเข้ามาถึง2 option หรือนะคะตัวคุณอาจจะกำลังต่อสู้ความรู้สึกภายในอยู่นะคะว่าจำเป็นจะต้อง move on จากคนเดิมๆเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่สักทีดังนั้นนะคะคุณก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกสิ่งใหม่ๆหรือว่าหนทางใหม่ๆที่ดีนับจากนี้นะคะมันถึงจะตอบโจทย์ชีวิตคุณได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันเลย ขอทราบความรักคนโสดค่ะ โอเคคุณอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะ ควีนถือถ้วยขึ้น2ครั้ง แต่ก็นั่นแหละการตัดสินใจเลือกมันก็มีนะคะ มีควีนถ้วยและควีนเหรียญขึ้นพร้อมกันนะการเลือกมันก็คงจะมีเกิดขึ้นนะคะ การรอคอยการเจอโอเคค่ะ สำหรับคุณคนโสดคุณมีเกณฑ์การจะต้องเลือกอย่างที่บอกจริงๆนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่เลือกนะคะ ทั้ง3เหรียญก็ขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่7ถ้วยก็ขึ้น คำตอบก็มีมาว่าคุณจะต้องเลือก แต่หนนี้คนที่จะเข้ามาให้คุณตัดสินใจเลือกจะเป็น2พลังงานแหละเป็นคนใหม่ทั้ง2พลังงานที่จะเข้ามาให้คุณตัดสินใจเลือกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะอีกคนหนึ่งเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ได้นะทั้งสองพลังงานนี้คุณอาจจะเจอผ่านทางการเดินทางได้นะคะไม่ตัวคุณก็ตัวเขามีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันนะคะ ผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ได้ไหมสื่อโซเชียลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20% นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เล่นเว็บเดทจะไม่มีโอกาสได้เจอมีโอกาสได้เจอแต่หนเนี้ยเจอแล้วอ่ะจะได้เจอตัวจริงตัวเป็นๆกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วเพราะมีไพ่ของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่กันเกิดขึ้น หรือถ้าใครได้เจอแล้วนะคะทริปแรกทริปถัดไปเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกันอีกกับคนใดคนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยเช่นเดียวกัน คนหนึ่งอบอุ่นอ่อนโยนสบายใจทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยซึ่งเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะพลังงานของชาวธาตุดินก็อาจจะเป็นคนที่รูปร่างสมส่วนนะคะผิวขาวออกไปทางขาวเหลืองได้นะคะหรืออีกคนหนึ่งที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยก็จะเป็นคนที่ออกแนวอ่อนโยนโรแมนติกนะคะทั้งคู่มีหน้าที่ฐานะการงานที่ดีและแตกต่างกันนะคะคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนาะส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นชาวธาตุดินเนี่ยเขาหน้าที่จะทำงานเกี่ยวเนื่องกับการบริหารการเงิน financial อะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นพวกให้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนอันนั้นไม่ใช่นะคะพวกนั้นสแกมเมอร์นะอย่าไปยุ่งกับเขานะอย่าไปยุ่งตัดออกบล็อกออกได้เลยนะคะ หรือในตอนนี้คุณอาจจะดีลกับคนที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์มากนักแต่เดี๋ยวคนที่จะตอบโจทย์คุณมากกว่าก็จะเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ตัดสินใจเลือกการมาของคนสองคนนี้มีผลอะไรในชีวิตคุณบ้าง มีผลทำให้คุณรู้ตัวตนมากขึ้นแหละบางทีคนที่คุณคาดหวังหรือตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าดีแล้วที่เรามีเนี่ยดีอยู่แล้วแต่บางทีมันมีคนที่ดีกว่านี้เข้ามาให้คุณได้มีโอกาสตัดสินใจเลือกอีกก็ได้นะคะ ระยะเวลาการเจอกันนะคะอยู่ที่4 สัปดาห์ถึง4 เดือนขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเขาหรือเจอคนนี้นะคะ รวมถึงถ้าใครได้เจอทริปแรกแล้วทริปถัดไปเนาะก็อาจจะได้เจอกันในช่วงนี้นับจากนี้อีก4 เดือนก็ได้นะคะ ถามว่าคนคนนี้เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เพราะว่าบอกไปแค่ครั้งเดียวอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวก็เข้าใจว่าไปเข้าข้างต่างชาติไปยุยงให้เข้าสายฝออะไรก็ไม่รู้นะคะก็จะบอกให้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามีเกณฑ์ถ้าใครอยากได้ชาวต่างชาติคุณได้ชาวต่างชาติแน่ๆอยู่แล้วนะคะเพราะไพ่เดินทางไกลไพ่ต่างแดนมันมีอยู่ที่ 60% นะคะอีก 40% ใครอยากได้คนไทยคุณก็จะเจอคนไทยด้วยกันนั่นแหละค่ะเจอผ่านทางการเดินทาง คนนี้ไม่ได้เจอผ่านทางคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเดินทางไปมาตามปกติไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ได้เจอกันตามพรหมลิขิตหรือตัวเขาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางมาในสถานที่ที่คุณอยู่มาทำธุระมาท่องเที่ยวหรือมามีเหตุบางอย่างให้เขาได้ต้องมาก็ได้มาเจอกันนะพอได้เจอแล้วก็รู้สึกชะตาต้องกันนะสิ่งที่คุณควรสิ่งที่ <coughs> ขออภัยค่ะสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะก็คือ คนสองคนนี้ที่เข้ามาคุณอาจจะรู้สึกคุ้นเคยด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าเอ๊ะคนสองคนนี้เราก็มีจิตผูกพันนะคะด้วยกันทั้งสองคนเลยแล้วเขาเองก็มีจิตผูกพันกับคุณทั้งคู่เลยเช่นเดียวกัน ดังนั้นสี่เหรียญจึงเป็นงานยากที่อาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกสักนิดหนึ่งว่าเราจะเลือกคนที่อบอุ่นปลอดภัย หรือว่าคนที่โรแมนติก แล้วก็ support ทุกอย่างมีทุกอย่างเหมือนในเทพนิยายอะนะเพราะพลังงานของความเป็นถ้วยอะ มันมี energy ของความ support เยอะ แต่พลังงานของความเป็นเหรียญอะมันมีพลังงานความมั่นคงเยอะ คุณก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกพลังงานของคนเป็นถ้วยก็จะเป็นคนที่เป็นหนุ่มหรือสาวรูปงามนะคะ รูปร่างลักษณะหน้าตาเขาอาจจะละม้ายคล้ายดาราที่คุณชอบแบบนี้ก็ได้ ผิวออกไปทางผิวขาวนะคะ ในส่วนของคนที่ชอบ คู่ตะวันตกหรือว่าสายฝอนะคะคนนี้จะมาจากทางแถบไหน คนนี้อาจจะมาจากทางแถบตะวันตกนะคะ หรือตะวันออกกลางได้อยู่ถ้าตะวันออกกลางอ่ะสมมุตินะคะยกตัวอย่างถ้าเป็นตุรกีเขาก็จะมาจากโซนยุโรปนะไม่ได้จะมาจากโซนเอเชียน นะคะคือตุรกีเขาจะมี2โซนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าตะวันออกกลางก็จะเป็นดูไบมากกว่าจะเป็นคนที่ไปทำธุรกิจอยู่ตรงนู้นอะไรประมาณนี้คือมันมีเกณฑ์การจะต้องเกี่ยวเนื่องกับชาวตะวันตกนะคะที่คุณจะได้เจอนะคะ ปลายทางความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะไพ่ Magician ขึ้นหลังสำรับเนาะ คำอธิษฐานขอพรของคุณน่ะมันจะสำเร็จผล นะคะหรือว่า wish come true นะคะ Magician นะออกมาบอกว่า คนที่คุณจะตัดสินใจเลือกอ่ะเมื่อใช้เวลาคบกันไปแล้วอ่ะ คนคนนี้จะตรงใจทุกอย่างแบบ 100% เต็มนะคะทีนี้ก็คุณก็ต้องตัดสินใจดูแล้วนะอาจจะไม่ได้วัดกันที่ใครเปย์มากเปย์น้อยอาจจะต้องวัดกันที่ใครที่ support ความรู้สึกคุณได้มากกว่านะคะคุณก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกคนคนนั้นนะคะ ซึ่งก็ยินดีด้วยทั้งสองคนนี้จะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณแต่คุณก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะจับมือกับใครในอนาคตข้างหน้าจะไปต่อกับใครจะแต่งงานจะสร้างครอบครัวกับใครในอนาคตนะคะระหว่าง คนสองคนนี้ที่เป็นคู่ของคุณคนโสดนะคะที่กำลังจะเข้ามาตามระยะเวลาที่บอกไว้นะคะ ใครที่คุณเลือกที่จะจับมือน่ะ ปวดหัวหน่อยนะคนนี้คู่กับข้าวก้าวไม้เท้าปวดหัวนิดนึงอะว่าจะต้องเลือกจริงๆนะคะเอาต้องตัดสินใจจริงๆจังๆ นะคะก็ขอให้ได้เจอคนคนนี้ในเร็ววันนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยว่า ถ้าได้เจอแล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันแล้วก็ปลายทางจะเป็นยังไงในอนาคตนะ Six of Swords ถ้าได้เจอกันน่ะ ยังไงก็ตามไม่เกิน 6 ปีก็ต้องได้แต่งอยู่แล้ว ภายใน 6 ปีบวกหรือลบก็ได้นะคะ บางคนอาจจะบอกเร็ว อาจจะบอกช้า อาจารย์ก็บอกความจริงไปว่ามันอยู่ภายใน 6 ปีนะคะ อาจจะ 2 ปีก็ได้ 1 ปีก็ได้ ขึ้นอยู่กับคน 2 คนนะคะ ตัดสินใจเลือกอนาคตกันเองนะคะ เรามีความรักมั่นคงอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัว แล้วก็ภายใน 6 ปีนี้แหละนะคะ มีเกณฑ์การโยกย้าย หมายถึงว่าถ้าได้เจอกันได้แต่งงานกันปั๊บเนี่ย ตัวคุณนะอาจจะมีการจะโยกย้ายไปอยู่กับคู่ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องเตรียมตัวแหละนะคะ ในภายภาคหน้าระยะเวลา 6 ปีก็แป๊บเดียวนะคะ จะมีเกณฑ์การจะต้องเลือกสถานที่ที่คุณทั้งคู่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันในบั้นปลายนะคะอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ลองดูลองตัดสินใจเลือกดูกับคู่ของคุณนะคะว่า คุณทั้งคู่ คุณหรือเขากันแน่ที่เป็นฝ่ายอยากที่จะเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่นะคะ ในที่ของกันและกัน เช่นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบต่างประเทศ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับใครที่แฟนอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว เราก็ย้ายตามไปอยู่ แต่ถ้าใครติดขัดมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องครอบครัวนะคะ คุณก็อาจจะเนี่ยแหละต้องรออยู่ในช่วง 6 เดือนเขาขออภัยค่ะ 6 ปีนะเขาถึงจะสามารถหอบผ้าหอบผ่อนเก็บกระเป๋านะคะ เดินทางมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณที่ประเทศไทยได้อย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้ แต่ใดๆเลยก็ขอแสดงความยินดี เพราะว่าคุณได้คนที่หนักแน่นจริงจังจริงใจ แล้วก็ไม่มีวันปล่อยมือนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดสำหรับความรักนะคะ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ตามระยะเวลาที่เลือกนะคะตามระยะเวลาที่แจ้งไว้ข้างต้นขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าคนสองคนนี้จะเป็นความรักที่มั่นคงมากๆ จะไม่มีวันยอมปล่อยมือจากคุณ คุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณต้องเลือกเองอะว่าคุณจะจับมือกับใครนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณกันหน่อย ข้อความ Universe Energy ออกมาเหมือนเดิมเลยอะว่าให้เลือกหนทางดีที่สุดนะคะ หนทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณคืออะไร แล้วก็ใช้ความรักความรู้สึกนำทางอันนี้จริงนะ ในเมื่อดีทั้งคู่ต้องถามตัวเองแล้วว่าหัวใจเราอะไปอยู่ที่ใครมากที่สุดนะคะ ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดีๆค่ะ เสียงหัวใจของเราอะมันก็อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะไกด์ไลน์นำทางเราให้เราสามารถเลือกหนทางได้ถูกต้อง เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ